กว่าจะได้มีโอกาสจับตัวจริง ช่างยากแสนยากเหลือเกินกับตัว Galaxy Z Fold หก ยังไม่ทันไรเลย เปิดเครื่องมาก็สัมผัสได้ถึงรอยพับของมันที่อยู่ตรงกลางจอ ไอ้รอยพับตรงกลางจอไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าสิ่งที่เราจับแล้วมันรู้สึกได้เนี่ย ก็คือความเหลี่ยมของตัว body แต่แต่แต่ที่โคตรเศร้าคือราคาขนาดเนี้ยแต่กล้องหน้าของเราที่ให้เรามาเนี่ย ยังถ่าย สี่เค กล้องหน้าไม่ได้เลยตัวเอง ถ่ายได้สูงสุดเนี่ย ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per second เท่านั้น แต่ก็เข้าใจกล้องหลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงถ่ายได้ถึง แปดเค สามสิบ เฟรม per second เลยทีเดียว ส่วนความรู้สึกในการจับถือ ผมบอกเลยจริงๆ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Z Fold ห้า หรือ Z Fold สี่ ก็ตาม ดันชอบรุ่นเก่ามากกว่ารุ่นใหม่ว่ะ แล้วเทียบให้ดูจะๆพอดีวันนี้พก Galaxy Z Fold หนึ่ง มาด้วย หรือเรียกว่า Galaxy Fold ก็ได้ สิ่งนี้รู้สึกได้อย่างชัดเจนเมื่อตัวฝ่ามือ กับตัวขอบมือถือในตัวของ Galaxy Z Fold หก จับแล้วมันรู้สึกไม่สบายเท่าตัว Galaxy Z Fold แต่ส่วนที่ต้องยอมรับเนี่ยคือระบบพับที่พับมาได้แนบสนิทจริง ๆ สมแล้วกับที่มี ไอ พี สี่สิบแปด คนที่อยากได้มือถือพับๆทนๆ Z Fold หก สรรเสริญนักข่าวมือถือ